สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอ้ำอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูอ้ำก็จะมาสอนใบงานเสริมประสบการณ์นะคะ ให้เด็กๆนะคะนำใบงานใบนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เด็กๆนำใบงานใบนี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆนำใบงานใบนี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆลองดูสิคะว่ารูปแรกเด็กๆกำลังทำอะไรคะ เด็กกำลังรดน้ำใช่ไหมคะ และรูปที่สองล่ะคะ เด็กกำลังทำอะไรเอ่ย ทำกับข้าวใช่ไหมคะ และรูปที่สามล่ะคะ เด็กกำลังทำอะไรเอ่ย เด็กกำลังถูพื้นใช่ไหมคะ และรูปที่สี่ล่ะคะ เด็กกำลังทำอะไรเอ่ย เด็กกำลังรีดผ้าใช่ไหมคะ เรามาดูสิคะว่า รูปภาพนี้คือรูปภาพอะไรเอ่ย เด็กกำลังถือตุ๊กตาใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนะคะ สนทนาเกี่ยวกับภาพ โยงภาพกิจกรรม งานบ้านที่เด็กสามารถทำได้ แล้วระบายสีภาพให้สวยงาม ให้เด็กๆนะคะ โยงภาพ ที่เด็กๆคิดว่าเด็กๆสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านได้นะคะ เราก็โยงเส้นไปเลย ค่ะและนี่นะคะก็เป็นใบงานที่ครูอ้ำระบายสีเสร็จแล้ว แล้วก็โยงภาพเสร็จแล้วนะคะ คุณครูอ้ำเชื่อว่าเด็กๆต้องทำสวยกว่าของคุณครูอ้ำแน่เลย ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ถ่ายรูปมาอวดคุณครูประจำชั้นกันด้วยนะคะ ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ใบงานของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ถ่ายรูปภาพมาอวดคุณครูประจำชั้นกันด้วยนะคะ และมีอีกหนึ่งอย่างนะคะ คุณครูอ้ำอยากจะฝากเด็กๆก็คือ ช่วงนี้นะคะก็ยังเป็นช่วงระบาดของโรคโควิดอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากออกไปข้างนอกนะคะ ให้เด็กๆสวมหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูอ้ำก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณ Kru.poy นะคะ ในกิจกรรมสานสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ค่ะเด็กวันนี้นะคะ คุณ Kru.poy ก็มีสานสัมพันธ์มาให้เด็กๆได้ทำกันด้วย เอ๊ะแต่เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่า ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันนี้นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยครอบครัว ในเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ถ้าเกิดเด็กๆยังจำไม่ได้นะคะ Kru.poy นะคะ ก็จะทบทวนให้เด็กๆฟังค่ะ หนึ่งนะคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวค่ะ 2. อาชีพของสมาชิกในครอบครัว ข้อที่ 3 บุคคลในสมาชิกในครอบครัว ข้อที่ 4 ข้อควรปฏิบัติในครอบครัวนั่นเอง และข้อ 5 นะคะ หน้าที่การปฏิบัติตนในครอบครัวค่ะ ค่ะเด็กๆก็อย่าลืมที่จะไปทบทวนด้วยนะคะ ความรู้ที่เด็กๆได้เรียนมา ต่อไป Kru.poy นะคะ ก็จะพาเด็กทำสานสัมพันธ์ เอ๊ะเด็กๆพร้อมไหมนะ ถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้วให้เด็กๆยกมือขึ้นเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ต่อไปแล้วก็จะไปทำสานสัมพันธ์กันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ หยิบสานสัมพันธ์ หน้านี้ขึ้นมาเลย ค่ะแล้วเราต่อไปนะคะ เราก็จะเปิดหน้าต่อไปกันเลยค่ะ ให้เด็กเปิดมาหน้านี้นะคะ Kru.poy ก็จะพาเด็กนะคะ อ่านคำคล้องจอง โดยคำคล้องจองแรกนะคะ ชื่อว่า บ้านหลังหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมาท่องคำคล้องจองพร้อมๆกันนะคะ ตัวฉันมีบ้านหลังหนึ่ง เป็นที่พักที่พิงทุกเวลา ฉันช่วยพ่อแม่ปลูกผักเลี้ยงปลา กวาดบ้านถูบ้านดูงามตา ช่วยกันรักษาให้น่าอยู่เอ่ย ค่ะเด็กๆเก่งมากๆนะคะ ต่อไปคำคล้องจอง มีชื่อว่า ครอบครัวสุขสันต์ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายาย ครอบครัวเราใหญ่ ใจแสนสุขสันต์ ลุงป้าน้าอา เรามาช่วยกัน ทำหน้าที่นั้น ทุกวันทำดี ค่ะเด็กเก่งมากๆนะคะ ก็จะเปิดหน้าต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะต่อไปแล้วก็จะมาทำกิจกรรมคุยกับลูกนะคะ ให้เด็กนะคะกรอกข้อมูลชื่อของเด็กๆ ชื่อผู้ปกครองและกรอกความสัมพันธ์นะคะ ข้อที่ 1 บ้านของนักเรียนมีผู้ชายกี่คน ตอบนะคะ อย่างเช่น ครอบครัวเด็ก มีผู้ชายอย่างเช่น คุณพ่อ เด็กๆอาจจะมีพี่ชายหรือตัวเด็กเองอาจจะเป็นผู้ชายนะคะ ลองนับดูนะคะ มีกี่คนแล้วก็ให้เด็กๆนะคะ เขียนตัวเลขลงไปเลย ข้อที่2บ้านของนักเรียนมีผู้หญิงกี่คน บ้านของเด็กๆมีผู้หญิงกี่คนนะ อย่างเช่น คุณแม่ หรือตัวเด็กๆนะคะ เป็นผู้หญิงก็ให้เด็กๆนับผู้หญิงเลยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นน้องสาว พี่สาว คุณยายอย่างนี้นะคะ ให้เด็กเขียนคำตอบลงไปเลยนะคะ ต่อไปข้อที่3บ้านนักเรียนมีจำนวนทั้งหมดกี่คนนะคะ ให้เด็กนะคะ นับจำนวนคนทุกคนนะคะ ภายในบ้านเลย จากนั้นให้เขียนจำนวนตัวเลขลงไปในช่องคำตอบเลยค่ะ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ แล้วก็จะเปิดมาที่หน้ากิจกรรมเล่นกับลูกนะคะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ ให้เด็กสังเกตว่าจะมี คุณพ่อ คุณแม่และลูกใช่ไหมคะ ให้เด็กนะคะ ลากเส้นตามรอยเส้นปะคำว่า พ่อ แม่ ลูกนะคะ ให้เรียบร้อยและสวยงามนะคะ จากนั้นให้เด็กนะคะ ระบายสีภาพให้สวยงาม อย่างตัวอย่างที่ Kru.poy นะคะ ได้ระบายสีไว้นะคะ
ค่ะเด็กๆสานสัมพันธ์วันนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมที่จะไปทบทวนความรู้ของหน่วยครอบครัวสุขสันต์นะคะ แล้วก็เด็กๆก็อย่าลืมทบทวนใบงานของหน่วยครอบครัวสุขสันต์ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในสถานการณ์โควิดนะคะ ถ้าเกิดเด็กๆจำเป็นที่จะต้องออกไปไหน เด็กๆก็อย่าลืมที่จะสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ Kru.poy ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย